ณทุ่งดอกไม้ที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี วี่ผึ้งน้อยตัวหนึ่งทำงานหนักทุกวัน เธอตื่นแต่เช้า บินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่ง เพื่อเก็บเกสรและน้ำหวาน เธอรู้สึกว่าร่างกายและปีกของเธอนั้นหนักอึ้งเหลือเกิน วันหนึ่ง ขณะที่วี่กำลังบินกลับรัง เธอเห็นจิ้งหรีดเพื่อนของเธอกำลังนั่งร้องเพลงอย่างมีความสุขบนใบไม้ ทำไมเจ้าถึงไม่มาช่วยข้าทำงานบ้าง วี่ถามด้วยความเหนื่อยหน่าย จิ้งหรีดยิ้มและตอบว่า เพราะข้ารู้ว่าการหยุดพักก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่สำคัญนะสิ วี่รู้สึกแปลกใจ พักผ่อนแล้วจะได้อะไร จิ้งหรีดอธิบายว่า การหยุดพักทำให้เราได้ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ เมื่อเรากลับไปทำงานอีกครั้ง เราจะรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากกว่าเดิม ลองดูสิ วี่ฟังคำแนะนำของจิ้งหรีด เธอหยุดพักชั่วครู่ และมองไปรอบๆ ทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม เธอไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่า ดอกไม้และผีเสื้อนั้นสวยงามเพียงใด เธอรู้สึกผ่อนคลายและกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อวี่กลับไปทำงานอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองเก็บน้ำหวานได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เธอทำงานเสร็จเร็วกว่าที่เคย และยังรู้สึกมีความสุขมากกว่าเดิมด้วย วี่ได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้มีแค่การทำงานหนักอย่างเดียว แต่การหยุดพักเพื่อชื่นชมความงามรอบตัวและให้ร่างกายได้ฟื้นฟู ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน